ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับตลอดจนท่านผู้ชม YouTube ที่เคารพทุกท่านนะครับ นะขอบคุณนะที่ติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะฮะ วันนี้นะครับก็ผมเอกแม่สายก็มีพระอีกองค์หนึ่งนะครับที่จะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ พระองค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อทวดนะฮะเห็นหน้าเห็นตาก็คงจะรู้จักนะหลวงพ่อทวดครับ นะหลังหนังสือนะครับ หลังหนังสือ เอาโอเคขอแกะดีกว่านะฮะเพราะว่าถ้าไม่แกะแล้วเดี๋ยวจะทำให้ ดูไม่ค่อยชัดนะครับดูไม่ค่อยชัดกันนะขออนุญาตแกะเลยดีกว่านะครับนี่ออกถ้าแกะมาก็ชัดดีนะ ครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะฮะ อ้าวองค์นี้ไม่เคยแกะมานานเลยนะครับ ครับนี่เป็นหลวงปู่ทวด วัดพะโคะนะครับวัดพะโคะนะฮะ ก็ ดูน่าจะเป็นปี 2506 นะครับ ครับวัดพะโคะนะฮะเดิมทีก็ เป็นชื่อนะครับวัดประดิษฐานนะครับหรือวัดพะโคะนะฮะก็ เป็นพระ นะฮะที่ เป็นวัดดินะฮะเป็นวัดที่สร้างมาเก่าแก่เลยนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับก็มีการบูรณะกันนะฮะ เนี่ย ดู ประวัติย่อๆนะครับก็ดูเหมือนจะเป็น ตั้งแต่พ.ศ. 2091 นะฮะจนถึง 2111 นะครับ สมัยพระยาดำรงกษัตริย์นะครับ นะหรือว่าสมัยอยุธยาสมัยก่อนนู้นเลยนะครับ ก็ได้มาสร้างวัดขึ้นนะครับสร้างวัดขึ้นนะสมัยก่อนนี้ก็ อาจจะเป็นชื่อทางหลวงนะฮะอาจจะเป็นวัดหลวงนะครับเพราะว่า เจ้าพระยาเป็นผู้สร้างนะครับ ก็เลยชื่อยาวนิดหนึ่งต่อมาก็ มีการเรียกจนติดปากนะครับก็เลยกลายเป็นวัดพะโคะนะฮะ ครับ เขาบอกว่าก่อนที่จะเป็นชื่อวัดพะโคะนี่ก็ยังมีชื่ออีกชื่อหนึ่งนะฮะเป็นวัด โค อะไรโคตระมะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับ นะฮะ แล้วก็สมัยก่อนนี้ผมจำได้ว่า ผมเคยไป ที่สงขลานะครับ ไปเรียนอยู่ตอนเด็กๆนะฮะ แล้วสมัยนี้ก็ เพื่อนๆก็ไม่รู้ <laughs> นะฮะไม่ได้ต่อนานเลยนะครับ อ่ะถ้าดูอยู่ก็ช่วยทักกันมาแล้วก็แล้วกันนะครับ ที่ผมได้ไปเรียนอยู่ที่ หาดใหญ่นะครับปี 1920 เนี่ยนะครับ พระองค์นี้ก็ได้มานะฮะ พระองค์นี้ก็มีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์กับตัวผมเองเป็นอย่างมากทีเดียว นะครับ ก็สมัยก่อนนั้น นะฮะ จะเล่าไม่เล่า <laughs> นะครับ คือประสบการณ์ของผมเองนะฮะคือผมใช้พระองค์นี้นะครับแล้วก็ตอนนั้นปิดเทอมนะครับปิดเทอม2 เดือนได้นะช่วงเรียนพาณิชย์อยู่นะครับ ก็ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนนะฮะเพื่อนนี้ก็อยู่ที่ควนลัง นะอยู่กึ่งกลางที่ ระหว่าง หาดใหญ่กับสงขลานะครับหาดใหญ่กับสงขลาเนี่ยนะครับ ก็ไป ตอนนี้เพื่อนก็บอกว่าหยุดไปหางานทำกันไหมนะก็เลยไปกันนะครับ ไปทำที่เหมืองแร่ผู้พีฮะอยู่ที่บ้านซ่อง นะครับ อยู่ที่บ้านซ่องดูเหมือนจังหวัด นครศรีธรรมราชนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับบ้านซ่องเนี่ยนะฮะ ครับก็แต่นั้นมีธานีผู้พีบ้านซ่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปทำเหมืองแร่ผู้พี นะครับ ซึ่งเป็นแร่ยิปซัมนะสมัยก่อนนั้นนะครับ เดี๋ยวเหมือนจะเป็นปี 2520 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปคุมหัวเจาะนะแล้วก็ระเบิด แร่ยิปซัมอ่ะช่วงตอนประมาณ 11 นาฬิกานะฮะ ก็อยู่ข้างค่ายตชด.อยู่ตรง หน้า สถานีรถไฟบ้านซ่องนะฮะบ้านซ่องนะครับ สถานีผู้พีนะอยู่ใกล้กันเงี้ยตรงนั้นนะครับ นะ แล้วก็ ยังไงอ่ะ แล้วมาวันหนึ่งนะวันก็ได้มีรู้จักเพื่อนนะครับเพื่อนก็ไม่เอ่ยชื่อดีกว่านะไม่เอ่ยอะไรดีกว่านะฮะแล้วก็พาเขาไปเที่ยว นะครับตอนนั้น ผู้ก่อการร้ายนะเยอะแยะมากเลยนะครับ ก็เป็นพวกไงเขาเรียกว่าคอมมิวนิสต์นะสมัยนี้ไม่มีแล้วนะครับ ครับ ก็ได้เข้าไป สมัยก่อนนั้นมีอะไรนะภาคใต้เขาจะมีหวากนะ มีหวาก หรือว่ากระแช่บ้านเราน้ำขาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปทานกันกับเพื่อนกันนะฮะแล้วก็เข้าไปใน สมัยก่อนเขาเรียกว่าค่าย357หรืออะไรเงี้ยนะถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะครับข้างในจะมีน้ำตก นะฮะ แล้วก็กลับออกมาในมืดมืดมากเลยมืดมืดนะครับ เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นแหล่ง ไงแหล่งผอคอที่ ค่อนข้างจะใหญ่ทีเดียว นะครับ นะค่อนข้างจะใหญ่ทีเดียว นะฮะเพราะว่าไงไปกับเพื่อนเนาะก็เลยหลงเข้าไปเราพูดไทยคนเดียวนะฮะ พูดไทยคนเดียว นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะพูดใต้เขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับออกมาก็ เรามีปัญหานิดหน่อย นะครับ นะโดนดักทำร้ายอะไรเงี้ยทาง นะก็ ก็รอดออกมาพูดง่ายๆนะครับจะไม่กล่าวมากกว่านี้นะ <laughs> นะครับเพราะอภินิหารของท่านเยอะแยะจริงๆนะครับ ส่วนเรื่องราวต่างๆนะครับที่รู้จักกันก็คือหลวงพ่อทวดนะครับท่านสามารถที่จะเหยียบน้ำทะเลให้จืดได้นะฮะสมัยก่อนเนี่ยเขาก็บอกว่ามีอะไรนะ โจรสลัดนะครับเข้ามาปล้นสะดม ชาวบ้านแถว พะโคะนะหรือว่าชาวบ้านแถว สทิงพระเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับบ่อยครั้งมากนะครับ แล้วก็ มีวันหนึ่งก็นะฮะก็ จับเอา หลวงพ่อทวดเนี่ยนะครับตอนนั้นท่านเป็นบวชพระอยู่ไปนะครับ ระหว่างเดินทางกลับไปทางมาเลหรือว่า ไปกลางทางนะฮะ ก็ เกิดเหตุที่เรือเสียนะครับ นะเรือเสียแล้วก็ พวกโจรสลัดก็ไม่สามารถจะมีน้ำดื่มกันได้เพราะว่าน้ำดื่มจนหมดนะครับซ่อมเรือไปด้วยแก้ไขไปด้วยนี่นะใช้เวลานานหน่อยอะไรเนี้ยนะครับตามประวัตินะฮะ แล้วก็ หิวน้ำกันนะครับหลวงพ่อทวดท่านก็มีเมตตานะครับ ก็ใช้วิชาอาคมหรือคาถาที่ เรียนมาศึกษามาเนี่ยนะครับก็ เอาเท้าลงไปเหยียบน้ำทะเลนะฮะ แล้วก็ให้โจรสลัดเนี่ยลองดื่มดูนะครับ พอโจรสลัดดื่มแล้วนะฮะก็ ว่าเอ๊ะทำไมน้ำทะเลมันจืดนะครับ ท่านก็ ยังไงอ่ะก็ได้รับการปล่อยตัวออกมานะฮะปล่อยตัวกลับมานะครับแล้วก็โจรสลัดนั้นก็กลับมาพูดนะครับ ให้ชาวบ้านฟังว่าโอเค นะได้ เห็นหลวงพ่อทวดนะครับท่าน เหยียบน้ำทะเลแล้วก็ทำให้น้ำทะเลจืดได้นะครับกลุ่มโจรพวกนั้นก็ ทำการแพร่กระจายข่าวออกไปนะฮะจนทำให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยนะครับโด่งดัง นะครับ นี่ก็เป็นประวัตินะฮะที่นำมาพูดคร่าวๆนะครับถ้าผิดพลาดไงก็ต้องขอกราบอภัยท่านที่อยู่ทาง สงขลาสทิงพระด้วยกันแล้วกันนะครับ นะอันนี้ก็เป็น เหรียญของท่านนะครับที่ได้มาตอนที่อยู่ สงขลานะครับเหรียญที่เป็นเหรียญแท้แน่นอนนะฮะ หากว่าท่านผู้ชมไปเจอเหรียญแบบนี้ที่ไหนนะครับ แตกต่างจากเหรียญนี้ไปก็ พยายามห่างๆหน่อยกันแล้วกันนะครับ ถ้าจะเก็บสะสมนะ แต่ เขาว่าถ้ามี พระหลวงปู่ทวดนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนรุ่นใดนะครับที่เป็นรูปของท่านเนี่ย เขาบอกว่าพุทธคุณนี่เลิศล้ำเลยนะครับ เลิศล้ำนะครับ คือว่ามีพุทธคุณทุก องค์ว่างั้นเถอะ นะครับ รูปเหมือนของท่านนะฮะ ไม่เชื่อก็ ลองดูนะครับเก็บไว้ในรถเก็บไว้ในเรือหรือว่าเก็บไว้ที่บ้านนะครับคาดแคล้ว นะฮะ เหรียญนี้เป็นปี 2506 นะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่าสมเด็จพระราม พระราชมุนีสามีรามคุณ ปมาจารย์นะครับ แล้วก็ข้างล่างจะเขียนว่าหลวงพ่อพะโคะเหยียบน้ำทะเลจืด นะครับ เหรียญท่านนี้ก็ดูข้างๆนี่ดูเหมือนว่าจะเป็นเหรียญ ถ้าจำไม่ผิดก็ดูไม่ผิดก็จะเป็นเหรียญปั๊มนะครับถ้าหล่อของไม่อย่างนี้นะฮะ ครับเหรียญนี้จะมีการ อุดกิ่งด้วยเนี่ยอุดกิ่งรอยอุดกิ่งนะครับถ้าเขย่าดู ครับก็จะดังนะดังดังดังเหมือนกับเม็ดกรวดเม็ดทรายอะไรอยู่ข้างในนะฮะ ครับคิดว่าจะมีหลายเม็ดด้วยนะฮะ หลายเม็ดนะดังคล้ายๆเม็ดทรายอยู่ข้างในนะครับแต่ก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะฮะ <laughs> นะครับอาจจะเป็นเหล็กไหลก็ได้หรือว่าเป็นแร่วิเศษหรือว่า เขาเรียกว่าผง อะไรนะที่เป็น ก้อนดำๆสมัยก่อนแร่เหล็กไหลอะไรนะฮะ หรือว่าแร่ไพมณีหรือเปล่าเนี่ยนะยังไงก็ต้องขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับ ถ้าหากว่า ประวัติคลาดเคลื่อนนะครับ ที่จริงนำคลิปนี้มาลงเนี่ยเพื่อจะให้ท่านผู้ชมนะครับ เนี่ยมีภูมิคุ้มกัน นะฮะเพราะว่าพระรุ่นนี้นะครับเริ่มมีใน Lazada แล้วนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะฮะ สมัยก่อนดูเหมือนว่า หลังจากผมกลับจาก สงขลามาเนี่ยนะฮะแฝนมาเนี่ยนะครับมีคนเห็นนะฮะแล้วก็ ขอซื้อนะฮะดูเหมือนว่าจะเป็นพระด้วยนะฮะ บอกว่าขอ บูชาเหรียญองค์นี้ได้ไหมนะครับ เขาจะให้ตั้ง 4,000 นะสมัยก่อนนะครับ นะฮะ ตั้งแต่สมัยดูเหมือนว่าจะเป็นปี 2122 อะไรเนี่ยนะฮะหลังจากเรียนจบนะครับ เขากลับมากรุงเทพนะฮะ ก็มาเจอพระอีกองค์หนึ่งเขาก็ สององค์ดิมาด้วยกันสององค์นะฮะแล้วก็มาถามนะครับสมัยก่อน 4,000 ก็ไม่ใช่ว่า น้อยๆนะ สมัยนั้นนะฮะ ถ้าผมปล่อยไปก็คงจะไม่อยู่ถึงทุกวันนี้นะครับ นะฮะก็เลยนำมานะฮะมา ลง YouTube นะครับเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันนะครับ เนี่ยดูด้านหลังนะครับ นะดูเหมือนว่าจะเป็นการตัดด้วยเลื่อย ไฟฟ้าหรือว่า หินเจีย สมัยก่อนนะครับ หินเจียปี 2106 นะฮะก็อาจจะเป็นแบบถ้าไม่ใช่ไฟฟ้าก็คงจะเป็นหินเจียแบบหมุนมือนะเนี่ยนะฮะ ดูจะเป็นวงเดือนนะครับ แล้วก็มีการอุดกิ่งเข้าไปนะฮะอุดกิ่งเข้าไป นะครับเหรียญเป็นเหรียญทองแดงนะลมดำ นะครับออกสีน้ำตาลนิดๆครับ ถ้าหากว่าใช้มากๆก็คงจะออกทองเหลืองนะฮะ แต่ว่าสีที่เขาเคลือบเอาไว้นี่ นะครับ ถ้าดูแล้วก็ออกแดงๆดำๆออกน้ำตาลหน่อย นะครับ ยังไงก็ ถ้าเจอแบบนี้นะครับก็เก็บไว้สะสมไว้นะครับ รับรองว่า ไม่ผิดแน่นอนเลยนะฮะแค่ชี้ตำหนิก็คงจะ ไม่รู้จะ ชี้ตรงไหนนะครับเพราะว่า มีเหรียญเดียวนะครับไม่สามารถเปรียบเทียบกับองค์อื่นได้นะครับ ข้างบนนี้ดูเหมือนจะเป็น ช่อนะเป็นช่อดอกไม้ นะครับ นะเป็นช่อดอกไม้ นะถ้าดูไม่ผิดนะครับ นะฮะ หรือว่าจะเป็นพญานาค ครับใช้แว่นส่องดูนะครับก็ดูเหมือนว่า จะเป็น เหมือนกับ ช่อดอกไม้นะฮะหรือว่าผลไม้ หรือว่า อะไรสักอย่างเนื้อนะเป็น ของมงคลทีเดียวนะครับ ถ้าหากว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่เป็นมงคลเนี่ยท่านคงจะไม่ ผู้สร้างนะครับคงจะไม่จารึกเอาไว้ที่บริเวณเหนือหัวนะครับ จะมองเป็นพญานาค ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่านะฮะมองไม่ถนัดนะครับ นะฮะผมก็พยายามขยายให้ดูเนี่ยนะฮะเป็นจุดๆๆๆนะครับ นะฮะถ้าใครทราบก็ช่วย แง่คอมเมนต์บอกหน่อยก็แล้วกัน นะครับ สังเกตดวงตาของท่านนะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูชัดอีกทีหนึ่ง นะฮะ เนี่ยจะขยายแทรกนะครับ เพราะว่า เป็นเหรียญที่ ไม่ค่อยจะเจอเท่าไหร่นะครับ นะฮะ แต่รุ่น 05 08 อะไรเนี่ยเขาไปกันไกลแล้วนะฮะไปกันหลักแสนหลัก นั้นกันแล้วนะครับ นะฮะ ก็นี้ก็คงจะประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเหรียญยิ่งน้อยเนี่ยราคายิ่งสูง นะฮะแต่ก็ไม่อยากเอาท่านไปเปรียบเทียบกับราคานะฮะ เพราะว่า นับถือนะครับนับถือท่านนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อทวดนะเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ องค์นี้ก็ นะเป็นพระที่เคยใช้ นะฮะแล้วก็เคยมีพุทธคุณนะฮะคาดแคล้วเป็นอย่างดีเลยนะครับ ถ้าไม่ได้องค์นี้วันนั้นก็คงจะนะฮะไม่รู้จะได้กลับมา ออกมาข้างนอกหรือเปล่านะครับ เนี่ยนะครับเป็นพระอีกองค์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับหลวงพ่อทวด นะครับทุกรุ่นนะโดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับเรานำมาให้ท่านชมนะครับเพื่อ เป็น เขาเรียกอะไรเกาะคุ้มกันนะครับ เกิดไปเจอที่อื่นเกิดไปเจอองค์อื่นเข้านะฮะ มีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างจากองค์นี้นะครับ นะฮะ ก็จะได้รู้ว่าอ๋อตอนนี้นะครับมีพระ ทำเทียมแล้วก็เลียนแบบกันขึ้นแล้วนะครับ นะด้านหน้านี้ไม่รู้ว่าเป็นยันนะครับไม่ทราบว่าอะไรนะอ่านไม่ออกจริงนะครับ พุทโธโพธิสัตโตบอกไม่ทราบนะถ้าเป็น ยันของ หลวงพ่อทวด นะครับ นะหรือว่าเป็นชื่อวัดก็ไม่รู้นะครับ เนี่ย นะผมอ่านไม่ออกนะฮะก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เนี่ยดูใบหน้าใบตาของท่านนะครับดู หน้าผากนะฮะก็ชัดเจนนะครับ ตาของท่านก็ ดูเหมือนว่าข้างขวานะครับก็จะเป็นปวดออกมาหน่อยนึงนะครับ แล้วก็โหนกแก้มนะครับดูโหนกแก้มท่านนะครับด้าน ซ้ายของท่านหรือว่าขวามือเราเนี่ยนะถ้าดูไม่ผิดก็จะสูงกว่าหน่อยหนึ่งนะฮะ สูงกว่านิดนึงนะครับ เนี่ยนะดูสังเกตนะริมฝีปากนะสังเกตแก้มนะใบหูนะฮะ ใบหูในข้างในก็มีติ่งติ่งหนึ่งนะครับ มีติ่งหนึ่ง สังเกตเอาไว้นะครับ เพื่อเป็นเกราะ คุ้มกันนะฮะ เกิดไปเจอที่อื่นนะครับ จะได้ รู้นะครับ แล้วก็จะได้เปิดดูนะว่า เราเจอแล้วนะครับเอ๊ะทำไมไม่เหมือนนะครับถ้าไม่เหมือนก็ขอให้ท่านนะครับ ก็ขอให้ท่านคิดเลยว่าเป็นพระที่สร้างขึ้นใหม่นะครับ แต่ก็ไม่อยากให้ท่านทิ้งนะเพราะว่าหลวงปู่ทวดนะครับทุกองค์นะฮะ ทุกองค์ครับมี คุณค่าแล้วก็ มีพุทธคุณที่สูงมากทีเดียวครับ นะฮะ ยังไงก็ มีก็เก็บเอาไว้นะครับเก็บเอาไว้นะฮะ ไม่ทราบว่าชัดไหมนะครับผมก็พยายามให้ดูทุกจุดนะครับ นะดูความเก่านะฮะดูความเก่า ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะขยาย นะขยายอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ดูให้ละเอียดเลยนะครับ ครับนี่ก็เป็นใบหน้าของท่านนะครับที่ทำการขยายนะครับ นะในตาของท่านนะครับจะคม นะคมมากๆเลยนะครับรวมทั้งจมูกนะครับแล้วก็ริมฝีปากนะครับ เนี่ยนะฮะใบหน้าของท่านนะครับจำไว้นะครับแล้วก็ ศีรษะนะครับตรงหน้าผากนะฮะจะมีเส้นอยู่ประมาณ3เส้น นะครับ มี3ขีดนะฮะแต่เป็น2เส้นที่นูนๆนะครับ นะเส้นบนก็จะ ใหญ่หน่อยนึงนะครับ สังเกตนะฮะ ถ้าเราเอาเป็นภูมิคุ้มกันนะครับ นะฮะเอาเป็นภูมิคุ้มกันนะครับไม่ใช่มาชี้ตำหนิกันนะฮะ ดูบริเวณใบหูนะครับ เนี่ยใบหูของท่านนะครับ ด้านในดูเหมือนว่าจะมีขีดอยู่1ขีดนะฮะ เนี่ยนะครับเพราะว่าอาจจะมีสนิมเกาะนะครับผมไม่ได้ล้างก่อนนะฮะ ครับมีหู มีขีดอยู่นะครับ ด้านนี้ พยายามซูมให้ดูนะครับ ด้านนี้ดูเหมือนว่าหูจะ มีหยักแหลมเข้ามานะครับ แล้วก็ ปลายของหูด้านนี้นะครับปลายของหูด้านนี้จะมีเนื้อเกินขึ้นไปนิดนึง นะครับ เนื้อเกินขึ้นไปนิดนึงนะฮะ แล้วก็ บริเวณไหปลาร้าของท่านนะครับ ก็จะคมชัดสวยงามมากเลยนะฮะ นะครับดูจีวรเส้นนี้นะครับก็มีเส้นรองอยู่ นะครับ มีเส้น เล็กๆอยู่ด้านล่างด้วย ถ้าหากว่า มีการถอดนะครับ ไม่ทราบว่าติดหรือเปล่าเนาะ ครับเราดูที่ผ้าพัดบ่านะครับ นะดูไอ้ตำหนิดูอะไรไว้นะครับถ้าไปเจอ ที่อื่นนะครับก็ จะได้เป็นภูมิคุ้มกันนะครับ เนี่ยฮะดู ลายผ้านะครับผ้าคาดเอวนะฮะ จะมีสองเส้นนะครับสองเส้นคู่นะฮะแล้วก็จะมีแถบเล็กๆอะไรเนี่ยนะฮะ ครับ ตอนนี้คือว่าผมไม่สามารถทำตำหนิได้นะฮะ ก็เลยนำมาเสนอให้ท่านผู้ชม แล้วก็ FC ได้ชมกันนะครับ ถ้าหากว่าไปเจอของจริงเจอองค์อื่นนะครับ ถ้าหากว่าเหมือนนะฮะก็ นะครับ ถือว่าเป็น ผู้ที่โชคดีหรือว่าเป็นท่านที่โชคดีนะครับ ดูการไฟของมือนะฮะ การไฟของมือนี่ นะครับผมไม่ได้ล้างให้ดูนะ ดูการไฟนะครับ นะไฟของมือนะครับก็เหมือนกับพระทั่วไปนะครับเหมือนกับหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะ เพราะว่าตรงนิ้วโป้นะครับจะมีเส้นเล็กๆนะฮะวิ่งผ่านด้วยนะครับ แล้วก็มือด้านซ้ายนะดูเหมือนจะมีเส้นเล็กๆนะครับ วิ่งคู่นะฮะวิ่งคู่อยู่ในมือด้วย นะครับ ดูบริเวณ หัวเข่าด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ลงมานะครับดู ตัวหนังสือ นะครับ ตัวหนังสือก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ครับจะเสมอกันนะฮะตัวหนังสือนี่นะครับ จะเสมอกันนะครับ นะฮะผมเห็นบางองค์แล้วตัวหนังสือด้านท้ายเนี่ยนะตัวเนี้ยตัวท้ายคล้ายๆยอยักษ์เนี่ยนะครับ จะลอยจะสูงขึ้นนะครับจะสูงขึ้นหน่อยนึง นะครับ มาดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็นะปลายนะครับก็จะมี ไม่มีเนื้อเกินนิดเดียวนะครับนะมีเนื้อปั๊มนิดเดียวนะครับหลังเรียบนะครับ ก็จะเขียนว่า นะสมเด็จ นะครับ พระราชมุนี นะครับ นะฮะออกจากปั๊มมาตัวนอหนูนี่ ก็เสียแล้วนะครับนะฮะ ดูนะฮะอักษรเขาจะคุกขะคุกขะหน่อยนะฮะ สามีรามคุณนะครับเนี่ยตัวหนังสือท่านนะฮะจะเป็นรอยแกะนะครับ แกะที่สูงสูงต่ำต่ำสูงสูงต่ำต่ำนะครับ ถ้าหากว่านำไปถอดแบบนี้ผมว่าอาจจะออกมานะฮะตัวหนังสืออาจจะสวยงาม หรือว่า อาจจะเป็นตัวเดียวกันเลยก็ได้นะครับ การสูงการต่ำนี่ไม่มีนะฮะดูตัวรอเรือดินะฮะหัวเขา ด้านล่างนี่หายไปนะแทนที่จะเอาหัวกลมนะครับ กลับกลายเป็นหัว ที่ขาดไปนะครับ นะฮะแล้วตอนตัว นอนเนนนะครับ ก็ ต่างกันนะครับ ทั้งสองตัว นะครับก็ต่างกันนะฮะมีรอยขาดด้วยนะครับสระอุสระอู นะครับ แล้วก็อักษรคำว่าหลวงพ่อ วัดพะโคะนะโคะก็มีขีดอยู่นี้ด้วยนะฮะละโอ นะโคะนะฮะ ดูจุดนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเส้น ดูเหมือนว่าเส้นเครียดหรือว่าเส้นโลหะแตกอะไรเนี่ยนะฮะวิ่งตามมาด้วยนะครับ เนี่ยผมพยายามจะถ่ายให้เห็นนะครับ แล้วถ้าหากว่าเนี่ยตัวหลวงเนี่ยตัวหอหีบเนี่ยหัวจะหายไปเลยนะครับ นี่เป็นเหรียญต้นฉบับเหรียญแท้ๆเลยนะฮะที่ผม ได้มานะครับตั้งแต่ปี 2519 นะฮะ ตอนที่เรียนหนังสืออยู่นะครับ ตอนนั้นก็ มี เนี่ย นะครับ เอามาเป็นภูมิคุ้มกันให้กับท่านได้ชมกันนะครับ นะฮะนี่เป็นด้านหลังนะครับ ครับนี่ก็เป็นเนื้อนะครับบริเวณส่วนก้นนะครับนะจะเห็น รอย เป็นกลมๆนะครับนะฮะรอยกลมเป็นการอุดกิ่งนะครับ เนี่ยฮะจะเห็น รอยของ หินนะครับเนี่ยเป็นรูปวงเดือนเลยนะครับ นะฮะจะเห็นรอยหินเจียนะครับหรือว่าใช้เครื่อง ปั่นนะครับนะฮะแต่ไม่ใช่ใบแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นครึ่งวงกลมนะครับเนี่ยด้านก้นนะครับ นะเพราะว่าพระไม่ได้ล้างก็เลยสนิมเขียวนะอาจเห็นขึ้นมานะครับภายในมีกิ่งนะครับ กิ่งนี้ฟังเสียงดูนะจะมีการล้วนนะครับคล้ายๆเม็ดทรายหลายๆเม็ดนะครับ นะอยู่ด้านใน นะครับ ทีนี้เรามาดูขอบนะครับ ขอบเนี่ยเห็นไหมนะขอบนะครับ ก็ดูเหมือนจะเป็นขอบ ปั๊ม นะเนี่ยปั๊มนะครับคล้ายๆกับ เลื่อยหรือเนี่ยคล้ายๆกับ เลื่อยฉลุนะฮะ แต่ผมคิดว่าเป็นขอบปั๊มมากกว่านะครับ นะเป็นขอบปั๊มนะครับ นะดูอีกด้านหนึ่ง ครับอีกข้างหนึ่งนะฮะก็จะมีดูนะเหมือนเราจะมีนิดนึงนะเหมือนรอยเลื่อยนะครับด้านข้างนะครับด้านข้างด้าน ขวาของ พระนะครับขวาของพระนะฮะครับ ดูรอยนะเหมือนรอยเลื่อยเลยนะครับขอบปั๊มนะครับด้านหลังก็จะเรียบนะครับแต่ตัวหนังสือนี่ก็จะขรุขระขรุขระนิดนึงนะครับเนื่องจากเป็นรอยแกะนะครับ รอยแกะของฝีมือช่างนะครับดูใบหน้าลูกตานะฮะ ชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับจำหน้าจำลูกตาท่านไว้นะครับหลวงพ่อทวดนะครับ รุ่น 06 นะครับ วัดพะโคะนะฮะวัดพะโคะนี่จำง่ายๆนะครับคือว่าตรงกลางจะมีลูกแก้วอยู่บริเวณ สองมือที่ประสานกันนะครับมีลูกแก้วอยู่หนึ่งลูกนะฮะ นั่นก็คือสมเด็จวัดพะโคะแน่นอนครับ นะเป็นหลวงพ่อทวดวัดพะโคะแน่นอนนะถ้าเจอที่อื่นนะครับ เพราะว่าจะเป็นเอกลักษณ์ของวัดพะโคะเลยนะครับลูกแก้วลูกนี้นะฮะ ครับนี่ก็เป็น อีกนะครับคลิปหนึ่งที่เรานำมาเป็นภูมิคุ้มกันให้กับท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยก็แล้วกันพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะฮะเรามีพระดีๆก็จะนำมาฝากท่านคลิปนี้ต้องสวัสดีครับ